ทำอะไรกันอยู่คะ
ล้างจานอยู่ค่ะ
กำลัง
ซับน้ำ
<laughs> ซับน้ำเหรอคะ โอ้โห มันเป็นที่ล้างจานที่สบายที่สุดเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวล้างจานเสร็จจะทำอะไรกันต่อคะ
ไปเอาขยะ
เก็บขยะทิ้งนะคะ ไหนน้องชอนหันให้คุณแม่ดูซิล้างจานทำไงอ่ะไอเช็ดจานทำไงครับ จะแตกไหมครับเนี่ย
เอาจานมาวาง
โอเคครับ เยี่ยมไปเลยครับ ก็แอบเสียวเล็กๆนะคะ <laughs>
ช้อนเอาซ่อนไว้ตรงกลางหรือไม่ก็เอาช้อนไว้ตรงกลางช้อนก็ลูดขึ้น ลูดขึ้น อ่ะแล้วก็กลับด้านพลิกด้านแล้วก็ลูดขึ้นแล้วก็ลูดขึ้นเสร็จแล้วง่ายไหมครับ แล้วเอาไปตรงไหนคะ
แทน นั่นค่ะตรงกระบะดำอ่ะ
แล้วก็ใส่ไว้ในนั้นเลยแห้งเลยว่ะ